สวัสดีครับนักลงทุนแล้วก็นักวิเคราะห์ทุกท่านนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับก็คงต้องขอขอบคุณนะครับที่ทุกท่านให้ความสนใจบริษัทเอราวัณนะครับแล้วก็ เข้ามาฟังในเรื่องของตัวบริษัทเอราวัณนะครับใน SET Opportunity Days นะครับ ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันสิบสอง นะครับ วันนี้นะครับก็ทางบริษัทก็คง จะมีเรื่องมาอัปเดตให้กับนักลงทุนนะครับแล้วก็ท่านนักวิเคราะห์นะครับฟังว่าใน ปีนี้นะครับแล้วก็ผลประกอบการปีที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็ จะแยกเป็นสามเรื่องหลักๆด้วยกันนะครับเรื่องแรกนะครับก็คงเป็นเรื่องของตัว performance ปีที่แล้วนะครับเรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของตัว มุมมองของตัว อุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับธุรกิจโรงแรมนะครับในปีนี้นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คงเป็นเรื่องของตัว อัปเดตในเรื่องของตัวกลยุทธ์ของทางบริษัทนะครับว่าในปีที่ผ่านมานะครับในปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปเนี่ยนะครับบริษัทจะ ทำดำเนินการกลยุทธ์อะไรบ้างนะครับ จะขอเริ่มที่ส่วนแรกเลยแล้วกันนะครับ performance ปีที่แล้วนะครับต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ย ถือเป็นปีที่ ดีนะครับสำหรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับเรามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้าเดินทางเข้ามายังประเทศไทยเนี่ยทั้งหมดประมาณ สิบแปดจุดแปด ล้านคนนะครับจริงๆตัวเลขตัวเลขนี้เป็นตัวเลข official นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะตัวเลข official ตัวนี้เนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นไปเป็น สิบเก้า สิบเก้า ล้านต้นๆนะครับแต่ที่ สิบแปดจุดแปด ล้านคนนะครับอันนี้เนี่ยการเติบโตเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงแม้ว่าเราจะได้รับผล กระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในในในไตรมาสที่สี่นะครับถือเป็นการเติบโตที่ที่มากที่สุดนะครับในรอบห้าปีนะครับของประเทศไทยนะครับแล้วก็ ถ้าดูนะครับในในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนะครับการเติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการเติบโตที่สูงที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนะครับปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวในเทียบกับในภูมิภาคเนี่ยเป็นอันดับสองนะครับอันดับแรกก็เป็นมาเลเซียนะครับประมาณยี่สิบสี่ล้านคนนะครับก็ยี่สิบสี่ล้านคนมามาหลายปีแล้วนะครับไม่ได้มีโกรธอะไรนะครับอันดับสามเนี่ยเป็นสิงคโปร์นะครับประมาณสิบสามล้านคนนะฮะ โกรธก็ยังอัตราการเติบโตนะครับก็ยังน้อยกว่าของประเทศไทยนะครับ ถ้าถ้าเห็นตรงในชาร์ตนี้นะครับจะเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวที่แยกให้ดูนะครับเห็นว่า ใน quarter ที่สี่นะครับผลจริงๆเริ่มตั้งแต่ปลายปลายเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะครับ จะเห็นว่าตัวตัวนักท่องจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับลดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับลบไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าพอเริ่มพอสถานการณ์เริ่มคลี่คลายนะครับก็จะเห็นว่า ตัวนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับต่างชาติก็กลับเข้ามา เดินทางเข้ายังประเทศไทยอย่างอย่างอย่างคึกคักนะครับก็ เห็นว่ามีการปรับตัวฟื้นตัวที่ดีนะครับ ในแง่ของกลุ่มบริษัทเอราวัณนะครับผลประกอบการปีที่แล้วเนี่ยก็มีการปรับตัวดีขึ้นนะครับอย่างมีนัยสำคัญเทียบกับปีก่อนหน้านี้นะครับโดยที่อัตราการเข้าพักเฉลี่ยของของโรงแรมทั้งหมดในกลุ่มของบริษัทเนี่ยเติบโตขึ้นประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ RevPAR นะครับหรือว่าเราเรียกว่า อัตรารายได้ต่อห้องพักนะครับก็คือเป็น ตัวรวมระหว่างตัวอัตราการเข้าพักนะครับแล้วก็ อัตราค่าเช่าห้องนะครับที่ที่ทางโรงแรมเก็บเก็บได้นะครับเป็นตัวรวมเนี่ยนะครับขึ้นจากปี สองพันสิบ เนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรวมเนี่ยรายได้จาก โรงแรมทั้งหมดของบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ total revenue นะครับ total revenue เนี่ย จริงๆบริษัทจะมีรายได้ สองส่วนด้วยกันนะครับจากธุรกิจสองส่วนด้วยกันหนึ่งก็คือธุรกิจโรงแรมนะครับแล้วสองก็คือส่วนที่เป็น rental properties นะครับธุรกิจให้เช่าอาคารนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยเรามีการขายตัวอาคารออฟฟิศของเราออกไปนะครับคืออาคารเพลินจิตเซ็นเตอร์เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะไม่ได้รับรายได้เก้าเดือนนะครับของอาคารเพลินจิตเซ็นเตอร์ทำให้ตัว revenue ถ้าเทียบนะครับตัวรายได้รวมถ้าเทียบกับปีก่อนหน้านี้เนี่ยจะ ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยรวมแล้วเนี่ย revenue ของเรานะครับรายได้รวมของเราเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ EBITDA นะครับกำไร ก่อนค่าเสื่อมราคาแล้วก็ ดอกเบี้ยแล้วก็ tax เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ net profit นะฮะเติบโตจากปีก่อนหน้านู้นซึ่งขาดทุนอยู่สองร้อยประมาณสองร้อยเจ็ดสิบห้าล้านนะครับ เพิ่มขึ้นเจ็ดร้อยหกสิบหกล้านนะครับในปีที่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูในรายละเอียดนะครับอันนี้เป็นเรื่องของตัวรายได้ห้องพักนะครับที่ที่มาดูรายละเอียดเนี่ยจะเห็นว่า มีการเติบโตที่ดีนะครับในในทุกๆแหล่งที่มานะครับอันนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงถึงตัวรายได้ห้องพักนะครับแยกตามแหล่งที่มาของนักท่องเที่ยวที่มาพักกับเรานะครับ ในทุกๆทุกๆแหล่งที่มาหลักๆเนี่ยนะครับเรามี growth ที่ดีนะครับเรามีการเติบโตที่ดีนะฮะโดยรวมเนี่ยนะฮะ อัตรา รายได้จากห้องพักเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดย นักท่องเที่ยวชาวสหรัฐนะครับยังเป็นยังเป็น นักท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้กับกลุ่มเอราวัณเนี่ยเป็นเป็นอันดับแรกนะครับคือประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับการเติบโต ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบจากปีก่อนหน้านี้นะครับ จริงๆอย่างที่เคยเรียนไปนะครับหลายๆคนเนี่ยเคยมีความกังวลว่าเอ๊ะพอประเทศอย่างเช่น สหรัฐนะครับหรือว่า ยุโรปเนี่ยนะครับประสบปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยจะมีผลกระทบกับการท่องเที่ยวของไทยหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องต้องเรียนว่าที่เราเคยเรียนไปนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามาดูในรายละเอียดนะครับไม่ได้ไม่ได้มีผลกระทบในแง่ของ การนักท่องเที่ยวที่ที่มาลดลงไปนะครับเช่นว่าอย่างในกลุ่มของเราเองเนี่ย สหรัฐเนี่ยนะครับลูกค้ากลุ่มสหรัฐก็มีการเติบโตที่ดีนะครับลูกค้า คนไทยนะครับปัจจุบันเป็นอันดับสองของของกลุ่มแล้วนะครับประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็มีการเติบโตที่ดีครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่มที่เติบโตสูงๆนะครับก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่า ริก นะครับคือกลุ่มรัสเซียนะครับอินเดียแล้วก็จีนนะครับกลุ่มนี้เนี่ยนะครับจาก สภาพเศรษฐกิจนะครับของเขาที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับทำให้ ประชากรของเขาเนี่ยนะครับเริ่มท่องเที่ยวมากขึ้นเนี่ยนะครับส่งผลให้ตัวอัตราการเติบโตของนักท่องเที่ยวในกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับอย่างของกลุ่มเราเองเนี่ยเห็นว่ารัสเซียนะครับปีที่แล้วเติบโตเกือบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอินเดียกับไชน่าเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับในแง่ของอัตรารายได้นะครับต่อห้องพักนะครับโดยรวมนะครับอย่างที่เรียนเราเติบโตประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามาแยกดูเป็นราย segment นะครับก็คือรายระดับโรงแรมที่เรามีอยู่นะครับวันนี้เรามี สามระดับด้วยกันนะครับที่เราแยกเป็นกลุ่มๆไว้นะครับก็คือกลุ่ม ห้าดาวนะครับ Luxury นะครับกลุ่ม สี่ดาวนะครับ Mid Scale นะฮะแล้วก็กลุ่ม Economy นะฮะสามดาวนะครับจะเห็นว่าในทุกๆ segment เนี่ยนะครับมีการเติบโตนะครับโดยเฉพาะในกลุ่ม Mid Scale นะครับปีที่แล้วเนี่ยถ้าดู RevPAR นะครับตัวอัตรา รายได้ต่อห้องพักเนี่ย ในกลุ่ม Mid Scale มีการเติบโตสูงมากนะครับคือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักๆเลยเนี่ยมาจากตัว Holiday Inn พัทยานะครับซึ่งเปิดเป็นปีที่สองเท่านั้นนะครับแต่ว่าผลประกอบการเนี่ย มีการขยายตัวที่ดีมากนะครับ ในแง่ของตัว revenue นะครับ revenue ปีที่แล้วนะครับ โดยรวมเนี่ยนะครับ รายได้จากโรงแรมเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มาจากสองส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกก็คือส่วนของตัวห้องพักที่เมื่อกี้เรียนไปนะครับก็คือดูจากตัวอัตราการอัตรารายได้ต่อห้องพักนะครับที่เติบโตขึ้นในทุกๆ segment นะครับส่วนที่สองที่เป็นรายได้สำคัญของกลุ่มนะครับก็คือรายได้จาก อาหารและเครื่องดื่มนะครับ เอฟ แอนด์ บี นะครับปัจจุบันเนี่ยรายได้อาหารและเครื่องดื่มของกลุ่มเอราวัณเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของรายได้รายได้โรงแรมทั้งหมดนะครับซึ่ง มีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับรายได้ เอฟ แอนด์ บี ของบริษัทเนี่ยจริงๆลูกค้า เอฟ แอนด์ บี ของบริษัทเนี่ยนะครับเป็นลูกค้าชาวไทยนะครับ ที่มา อาจจะมาทานข้าวนะครับตามตามร้านอาหารต่างๆของโรงแรมของเรานะครับแล้วก็มาจัดเลี้ยงนะครับซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆไม่ใช่เป็นลูกค้าที่ที่มาพักกับที่โรงแรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเขาก็จะเป็นลูกค้าที่ที่ไม่ได้ มีความสัมพันธ์ต่อความผันผวนต่างๆของประเทศไทยนะครับจะเห็นว่ามีการเติบโตที่ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับเทียบแล้วก็สม่ำเสมอนะครับถ้าเกิดเทียบกับรายได้จากห้องพักนะครับปีที่แล้วเนี่ยนะครับรายได้จากส่วน เอฟ แอนด์ บี ก็เติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆน่าจะอาจจะโตได้มากกว่านี้อีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดในแง่ของ